หลวงอนุภาสภูเก็ตการหรือตันจิ้นหงวน ผู้ก่อตั้งเหมืองเจ้าฟ้า นับเป็นคนไทยคนแรกที่ทำเหมืองสูบโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแทนเครื่องยนต์ ด้วยความที่เป็นผู้ใฝ่หาความรู้ในการทำงาน ทำให้เหมืองเจ้าฟ้าประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยได้ทำเหมืองแร่ในเมืองกะทู้มากถึงห้าแห่ง และขยายออกไปอีกหลายจังหวัด คุณมนตรีหงหยก หนึ่งในลูกหลานตระกูลหงหยก ผู้ที่คลุกคลีกับการทำเหมืองแร่มาตั้งแต่วัยหนุ่ม ทำให้ได้เห็นและสัมผัสกับการทำงานจริงของคนทำเหมืองแร่ในสมัยนั้นให้ทุกคนได้ฟังกัน
พอมาสมัย ก่อนที่ผมเริ่มเริ่มมีพวกคนไทย พวกอีสาน ที่เขาลำบากเขาเดินทางมาก็มาทำเหมืองทั้งนั้นเลย มาเป็นกรรมกรอยู่ค่าแรงตอนนั้นวันหนึ่งสิบหกบาท เคยได้ยินไหมฮะสิบหกบาทต่อวันสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งสามบาทโค้กขวดหนึ่งบาทกว่าสองบาทข้าวก็ชามหนึ่งก็ไม่บาทห้าสิบทั้งกับทั้งอะไรเนี่ยถูกมากเงินเดือนผมเนี่ยผมมาทำเนี่ยเดือนหนึ่งพันสองร้อยบาทสิบห้าวันนั้นรับเงินหกร้อยบาทจ่ายเงินสดเลยฮะสมัยนั้นจ่ายถึงที่เลยเป็นเป็นช่องหน้าต่างอย่างนี้เลยฮะเป็นออฟฟิศและช่องหน้าต่าง เขาบอกไม้ประจำตัวที่จะบอกว่าคนนี้ในกะนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้วมาวันนี้กะนี้ลงไปกี่คนจะมีหัวหน้าคนงานมาดูเออตอนนี้อยู่ในขุมกี่คน พนักงานช่างเครื่องอยู่กี่คนทั้งเครื่องเครื่องสูบน้ำเครื่องดินบนรางมีอยู่กี่คนท้ายรางที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องทำนบในการเก็บกับขี้ดินขี้ทรายขี้เลนเนี่ยกี่คน เขาก็ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านอย่างนี้ฮะถึงเวลาทำงานก็ทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบเข้าไปเสร็จแล้วพอพ้นแล้วก็ก็เป็นชาวบ้านแต่ว่าเราให้อาหารเขาอาหารก็คือหุงข้าวให้เขาให้ให้เขากินให้อิ่มเลยบางทีก็พาครอบครัวมาด้วยเขาก็ตักข้าวให้ครอบครัวเขาด้วยเราหุงข้าวให้กระทะข้าวนี่เบิ่มเลยแล้วสองคนเนี่ยสาวข้าวแล้วก็ก็ใส่ฟืนข้างล่างแล้วก็มีฝาชีครอบจนสุกพอสุกแล้วถึงเจ้าหน้าที่ในเหมืองพวกลูกจ้างอะไรทั้งหลายก็มาตัก เขตนั้นเขตเหมืองแร่เลย เพราะเป็นแหล่งแร่ทั้งหมดประมาณห้าหกแห่ง แล้วความลึกจะลึกกว่าที่ผมทำอยู่ด้วยของบริษัทพวกบริษัทตันติวิทย์อันนั้นลึกมากเลยเขาเรียกว่าเหมืองแร่ท่อสูงท่อสูงคือตั้งอย่างนี้เลยอยู่ที่กะทู้อยู่ข้างโรงพักเก่าที่ตำบลกะทู้ ลึกมากมีหลายเจ้าส่วนมากจะเป็นในเหมืองเก่าที่มีทุน มีทั้งเรือขุดด้วยเรือขุดก็เป็นของบริษัทฝรั่งเรือขุดนั้นก็เป็นของบริษัทกะทู้ตินเพราะเหมืองเจ้าเหมืองเจ้าฟ้านี่เป็นมีพื้นที่มันเยอะมันตั้งพันกว่าไร่สองพันไร่เราก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยแล้วแต่ความสมบูรณ์ของแร่ ที่เราคิดว่าจะทำตรงไหนให้ ได้ได้กำไรมากที่สุดแล้วมาเป็นทุนต่อ ไอ้นี่ท่อดูด เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้หน้าดินแล้วเขาจะจะเปิดหน้าดินเนี่ยก็เจาะ กว้างๆเป็นหลุมตื้นๆแล้วก็ลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยแล้วมันจะลงไปเรื่อยแล้วแต่ความลึกของของแร่ดีบุกจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมอเตอร์เนี่ยจะดูดขึ้น ไอ้นี่ก็จะฉีดหน้าดิน ฉีดหน้าดินตรงกันข้ามเนี่ยหน้าดินแบบเนี้ย ให้มันพังลงมาแล้วก็ ให้ความลึกนี่ ตะแคงแล้วน้ำจะไหลลงมาตามท่อนี้ไง นี่ไงเนี่ยท่อนี้ อันนี้เป็นรางหิน ดูดขึ้นไปนะฮะ พอทิ้งมันตรงเนี้ยหินเนี่ย ข้างๆเนี่ยกองหินเนี่ยจะไหลนี่ไงฮะ คัดกองหินออก ดินทรายแร่จะมาบนรางนี้อีกทีหนึ่ง แล้วพนักงานบนบนรางเนี่ย จะใช้จอบเนี่ยเดินคลาด คลาดเพื่อให้ดินมันนิ่ม ดินนิ่มแล้วก็ทรายนิ่ม แร่จะตกอยู่ อยู่บนรางเพราะน้ำหนักของแร่เนี่ยมันจะมากกว่าดินหรือทราย ความยาวของรางนี่แล้วแต่ว่าเราต้องการจะเอากี่เมตรความสูงของรางมันแล้วแต่พื้นที่ ที่เราทำงาน บางทีไม่ต้องไม่ต้องสูง บางทีก็ไม่ต้องเตี้ย เอาขนาดพอดีหรือว่าความเอียงของตัวรางเนี่ย กี่องศา ที่ว่ากระแสน้ำ จะกระชากไอ้พวกดินทราย เราทำงานทั้งหมดเนี่ยสิบห้าวัน นะฮะแล้วมากู้แร่ ข้างล่างนี้ก็หยุดหมด พอหยุดหมดพวกนี้ก็ต้องซ่อมอาจจะมาพลิก พลิกท่ออะไรพวกนี้ด้วย เพราะทรายมันจะจะกินอยู่ส่วนล่าง เนี่ยต้องมาพลิกท่อหมด ข้างบนนี้ก็ต้องพลิก แต่แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็อนุญาตให้ชาวบ้านเนี่ยมาหาเศษแร่มาล่อนแร่ ท้ายรางนี้ ให้ชาวบ้านหากินเพราะเราพ้นจากนี้ไปแล้วเราเอายาก
หลังจากยุติกิจการเหมืองแร่ไปในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันทางบริษัทอนุภาสมีโครงการพัฒนาที่ดินจากการทำเหมืองแร่ในอดีต เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเมืองภูเก็ต และสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมจังหวัดภูเก็ตให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในระดับสากลต่อไป